ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก จัดขบวนแห่สิงโต อวยพรผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเมียวดี เนื่องในวันตรุษจีน เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดินตากเมียวดี สู่ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศค่ะ ที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนไทย นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชน นำขบวนแห่สิงโต ในกิจกรรมตรุษจีนสองแผ่นดินตากเมียวดี สานสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง สร้างเสริมสิริมงคล ความสุข โชคลาภแก่ประชาชนทั้งสองประเทศ โดยเริ่มขบวนแห่สิงโตจากฝั่งไทยข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาไปยังฝั่งจังหวัดเมียวดี โดยมีนายอูหลวยกัวอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี พร้อมส่วนราชการ และภาคเอกชนในจังหวัดเมียวดี นำขบวนแห่สิงโต จากจังหวัดเมียวดีมาให้การต้อนรับ บริเวณกลางสะพาน จากนั้นได้นำขบวนแห่สิงโต เดินทางไปเยี่ยมอวยพร นำสิ่งดีๆ มอบให้แก่กัน ยังสำนักงานปกครองจังหวัดเมียวดี ที่ว่าการอำเภอเมืองเมียวดีสถานีตำรวจเมียวดี สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเมียวดี ศุลกากรจังหวัดเมียวดี และเทศบาลเมืองเมียวดี ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก สร้างความปิติยินดีให้กับทุกภาคส่วน สำหรับการจัดกิจกรรมวันตรุษจีนสองแผ่นดินตากเมียวดี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้ร่วมมือกับผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี ได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นปีที่2 ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างข้าราชการประชาชน ชาวไทยและพม่าสองฝั่งริมแม่น้ำเมย ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกันทั้งทางด้าน สังคม และวัฒนธรรม พร้อมเดินหน้าสานความสัมพันธ์ ความเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตากเมียวดีสู่ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ การค้าและการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศอย่างยั่งยืนอีกด้วย
ของฝากฝั่ง มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย ต้องซินเจียอยู่อีท่านผู้ว่าเมลดีและทีมงานของเมลดีทั้งหมดขอให้มีความสุข ร่ำรวยเฮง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  Stronger Together ร่ำรวยด้วยกันทั้งสองฝั่งขอบคุณมากครับ
ฮัลโหล အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့တရုတ်နှစ်သစ်ကူးပွဲတော်ခမ်းနားမှာနိုင်ငံချစ်ကြည်ရင်းနှီးမှုကိုဒါအလေးမြတ်ထားတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့မဲဆောက်ကကျွန်တော်တရုတ်ဘာသာဝင်များကျွန်တော်တို့စီကမြဝတီခရိုင်မြဝတီမြို့နယ်မှာရှိတဲ့တရုတ်ယဉ်ကျေးမှုဖွဲ့များနေအခုလိုပေါင်းစည်းပြီးတော့ကြိုဆိုနှုတ်ခွန်းဆက်သပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒါနှစ်သစ်မင်္ဂလာမှာမင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချစ်ကြည်ရင်းနှီးမှုအထူးရှိပါစေကြောင်းကျွန်တော်တို့စောင်းကားတူတဲ့သားဟလာဒီရွယ်ချက်နဲ့အတူတူစစ်စတာစီတီကိုဒီတဲ့ပုံမပြီးတော့အောင်မြင်စွာဆောင်ရွက်နေနိုင်ပါစေကြောင်းနိုင်ငံချစ်ကြည်ရင်းနှီးမှုတို့ရှိပြီးတော့စားတဲ့တို့တိုးတက်ပါစေကြောင်းဆုမွန်ကောင်းနှစ်သစ်ကူးဆုမွန်ကောင်းတောင်းနှုတ်ခွန်းဆက်သပါတယ်။အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
สวัสดีครับพี่มีแขกทุกท่านครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้เชื้อสายคนจีนและคนไทยชาวพม่าที่มาร่วมกันสวัสดีปีใหม่คนจีน วันนี้เป็นปีใหม่ของจีนนะครับพอดี แม่สอดกับแม่วดีนี่เป็น Welcome together จะได้ตลอดไปจะได้พัฒนากันพัฒนาด้วยกันครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จะได้โป คืออะไรเหรอ แปลว่าอะไรก็ไม่
เดี๋ยวรู้